คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมได้ฟังมากับลุงอีกทีนะครับ โดยเรื่องราวของลุงผมนั้นเกิดขึ้นตอนที่แกไปอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งในหมู่บ้านของแกตอนนั้นก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ ยังไม่มีคอนกรีตเหมือนทุกวันนี้นะครับ แล้วในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นก็เป็นช่วงหน้าฝน และเป็นฤดูทำนาด้วยนะครับ ทุกๆวันนั้นแกก็จะขับรถไปนากับป้าเพื่อถอนต้นกล้าและดำนา ก็ทำกันอยู่สองคนแบบนี้เพราะไม่ได้ไหว้วานให้คนมาช่วย แต่ที่นาของแกก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ถ้าญาติญาติว่างเขาก็จะพากันไปช่วย แต่ถ้าจะให้จ้างแกก็ไม่มีเงินจ้างเขา การเดินทางระหว่างบ้านกับนานั้นก็ถือว่าไกลอยู่พอสมควรนะครับ แต่ยังดีที่แกมีรถกระบะเก่าคันหนึ่งที่เอาไว้ขับไปไร่ไปนา โดยนาของแกนั้นต้องขับรถลัดเลาะออกไปถนนเส้นเล็กๆที่เป็นถนนลูกรังและสองข้างทางก็จะมีทุ่งนาของชาวบ้านและก็ผ่านแนวป่าที่ชาวบ้านใช้ไปหาของป่าเก็บเห็ดเก็บผักอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ป่าใหญ่อะไรมากแต่ก็มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นมากันหนาทึบพอสมควร ยิ่งหน้าฝนนั้นก็จะยิ่งเขียวขจีไปด้วยต้นไม้และหญ้านานาชนิด แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งตั้งแต่แกตื่นเช้ามาเลยท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปทั่ว และก็มีฝนตกลงมาค่อนข้างแรงด้วย แต่พอสายๆมาฝนก็เริ่มเบาลงนะครับ ฝนก็รินรินกลางๆบรรยากาศค่อนข้างเย็นสบาย แกกับป้าก็เลยพากันออกไปดำนาตามปกติ ดีซะอีกแกว่า บรรยากาศแบบนี้ไม่ร้อนด้วย พอขับรถผ่านนาของชาวบ้านก็เห็นว่าชาวบ้านก็พากันลงมาทำไร่ทำนากัน ทั้งไถทั้งคลาดทั้งถอนกล้าทั้งดำนาตามวิถีของชาวนากันนั่นแหละครับ แต่ในวันนั้นเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะดำนาจนทั่วผืนนาของแกแล้วป้าแกจึงไปถอนกล้าแล้วมัดไว้เป็นมัดมัด ลุงแกก็จะเป็นคนเดินไปหาบเอามัดกล้าที่มัดไว้แล้วไปดำนาในส่วนที่ไถคลาดเตรียมไว้แล้ว ซึ่งในวันนั้นบรรยากาศก็คลึ้มตลอดทั้งวัน ไม่มีแดดสาดส่องเลย มีแค่ฝนที่ตกดินรินสลับกับหยุดอยู่แบบนั้น ลุงกับป้าแกก็ทำนากันจนถึงช่วงเย็นจนเกือบจะหกโมงเย็นแล้ว ครั้นจะเอาไว้ต่อพรุ่งนี้ แกบอกว่ามันก็เหลือแค่นิดเดียว เลยทำให้รู้สึกว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ไหนๆก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เลยจะทำให้เสร็จไปเลยดีกว่า วันพรุ่งนี้ก็จะได้ทำอย่างอื่น จนหกโมงกว่าๆแกถึงดำนากันเสร็จ แต่พอดำนาเสร็จกำลังเก็บข้าวของอยู่ไม่ทันไร ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ราวกับฟ้ารั่ว แกจึงรีบเก็บของใส่หลังรถ แล้วขับรถออกมา ส่วนทางที่แกขับออกมาจากนานั้น แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก บวกกับมืดด้วย ไฟรถของแกก็ส่องได้ในระยะไม่ไกลเท่าไรนัก เมื่อถนนถูกน้ำฝนทั้งวัน ก็ทำให้รถแกเกือบติดหล่มอยู่หลายรอบเลยนะครับ แต่สักพักฝนก็เริ่มซาและตกแบบรินริน ลุงแกก็ขับรถมาจนถึงแนวป่าพอดี และตอนนี้แกก็พอที่จะมองเห็นข้างหน้าได้แล้ว พอขับตามแนวป่ามาได้สักพัก สายตาของแกก็ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ด้วยเนื้อตัวเปียกไปหมด คิดว่าน่าจะตากฝนอยู่นานแล้ว ด้านป้าก็เลยถามลุงว่า นั่นใครมายืนตากฝนอยู่ค่ำค่ำมืดมืด ลุงแกก็สงสัยเหมือนกันนะครับ แต่พอรถขับมาใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ป้าแกจึงพูดขึ้นว่า เฮ้ยนั่นมันไอ้ชัยลูกตาหมานนี่ แล้วก็ให้ลุงแกจอดก่อน เพื่อเขาจะติดรถกลับด้วย พอลุงแกจอด แกก็หมุนกระจกลง แล้วก็ร้องถามผู้ชายคนนั้นว่า อ้าวไอ้ชัย มาตากฝนอะไรอยู่ตรงนี้ รอคนมารับหรือยังไง ทางด้านผู้ชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองที่หน้าลุงนะครับ แต่หน้าตานั้นดูค่อนข้างจะเศร้าหมองมาก แล้วก็ตอบกลับลุงด้วยน้ำเสียงแผ่วๆว่า รอพ่อมารับครับ ลุงแกจึงถามว่า กลับเข้าหมู่บ้านกับลุงไหม แต่ทางด้านผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่า เดี๋ยวพ่อก็คงมารับครับ ไม่เป็นไร ป้าแกจึงพูดว่า กลับด้วยกันนี่ก็ได้ ค่ำมืดแล้วฝนก็ตกด้วย ตากฝนอยู่ตั้งแต่เมื่อไรแล้วนั่น เดี๋ยวถ้าสวนกับพ่อเอง ค่อยให้ลุงแกจอด พอป้าพูดแบบนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เดินมาที่รถ แล้วป้าก็ลงจากรถ แล้วดึงเบาะพับลง แล้วให้ผู้ชายคนนั้นเข้าไปนั่งด้านใน แล้วป้าก็ขึ้นรถ ลุงก็สังเกตเห็นนะครับ ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ดูเศร้าๆ เนื้อตัวก็เปียกจนซีดเซียวไปหมด แต่ก็คิดว่าคงตากฝนอยู่นานแล้ว ลุงแกก็ขับรถออกมา ในระหว่างทางนั้นลุงกับป้าแกก็ถามนะครับว่ามายังไงทำไมถึงได้มารอพ่อให้มารับ คนชื่อชัยนั้นก็นั่งเงียบไม่ได้ตอบอะไรนะครับ แต่ในระหว่างที่ขับรถออกมานั้นฝนก็ตกลงมาแรงอีกจึงทำให้ขับไวก็ไม่ได้ ลุงแกเลยถามเกี่ยวกับนาของชัยว่าทางนั้นดำนาเสร็จกันหรือยัง ด้านคนชื่อชัยจึงตอบแกว่าใกล้จะเสร็จแล้วครับลุงแต่ผมน่าจะทำนาปีสุดท้ายแล้ว อ้าวจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้วหรือยังไง เปล่าครับแต่คิดว่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ตอนนั้นลุงแกก็คิดอยู่นะครับว่าทำไมถึงพูดแปลกๆพอขับรถพ้นแนวป่าออกมาแล้วก็เจอกับชาวบ้านขับรถมอเตอร์ไซค์บ้างรถจักรยานบ้างหลายคนพากันขับสวนไปทางด้านหลังแต่ลุงก็ไม่ได้จอดถามอะไรได้แต่พูดขึ้นว่าฝนตกชาวบ้านคงออกหาปูหาปลากัน วันนี้ก็ตกทั้งวันด้วย ด้านชัยจึงตอบแค่ว่าครับ พอลุงขับมาถึงท้ายหมู่บ้านแกก็สังเกตเห็นว่าชาวบ้านดูวุ่นวุ่นกันจังทำไมคนเป็นเยอะๆเขาจะไปไหนกันนะ แล้วลุงก็ขับมาส่งคนชื่อชัยที่บ้าน พอจอดรถสิ่งที่ลุงยิ่งแปลกใจก็คือทำไมคนมากันเยอะจังเต็มบ้านเลย มีอะไรกันนะ แล้วลุงก็หันมาพูดกับคนชื่อชัย ชัยเขามีอะไรกันทำไมชาวบ้านมาอะไรเยอะแยะจัง ด้านชัยจึงตอบลุงแกว่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ด้านป้าก็เปิดประตูรถแล้วพับเบาะให้ผู้ชายคนนั้นลง ผู้ชายคนนั้นก็เดินลงปกตินะครับ แล้วลุงก็บอกกับป้าว่าให้รอในรถก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขามีงานอะไรกัน ด้วยฝนที่ยังคงตกรินรินป้าแกเลยเข้ามานั่งรอในรถ ส่วนลุงก็เดินเข้าไปในบ้านของตาหมาน แล้วก็มองหาชัยแต่ก็ไม่เห็นแล้ว แกเลยคิดว่าสงสัยวิ่งเข้าบ้านไปแล้วมั้ง แต่ก็เจอแม่ของชัยนั่งร้องไห้อยู่แกจึงถามว่า มีอะไรกันยายแดง แล้วตาหมานไปไหนล่ะ ยายแดงนั้นนะครับเป็นแม่ของชัย และก็เป็นเมียของตาหมาน แกก็เอาแต่ร้องไห้ไม่ได้ตอบอะไรลุงแก แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ตอบแทนยายแดง แต่คำตอบนั้นทำเอาลุงแกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตาหมานมันออกไปนานแล้วไอ้ชัยมันผูกคอตายที่กลางทุ่ง พอลุงได้ยินแบบนั้นก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับจึงพูดกลับไปว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชัยตายอะไรล่ะฉันเพิ่งพามันมาส่งที่บ้านเนี่ย ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็พากันหันมาที่ลุงกันพลึบเลยนะครับ แล้วก็สอบถามลุงว่าอะไรยังไง ลุงแกเลยบอกว่า เนี่ยฉันกับเมียพามันมาส่งที่บ้านมันเดินลงรถมาเมื่อสักครู่เนี่ย ระหว่างทางฉันก็คุยกับมันมาตลอดทางอยู่เลย แล้วชาวบ้านในนั้นก็พูดขึ้นว่าไอ้ชัยมันตายแล้วนะตายตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วลุงพ่อมันกำลังไปเอาศพอยู่ เมื่อพูดคุยกันถึงต้นสายปลายเหตุแล้วนั้นก็ได้ความว่า ชัยให้พ่อกับทางผู้ใหญ่ไปขอเมียให้ แต่ทางฝ่ายพ่อแม่ผู้หญิงปฏิเสธเพราะฝั่งผู้หญิงที่ไปขอนั้นเขารับราชการ ส่วนฝ่ายของทางคนชื่อชัยนั้นไม่ได้มีตำแหน่งการงานอะไร ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอะไรนั้นอันนี้ด้านลุงแกก็ไม่ทราบนะครับแต่ลุงแกบอกมาแบบนี้ แต่ถ้าให้ผมเดาแล้วก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือฐานะนั่นแหละครับ เมื่อลุงแกทราบความจริงแบบนั้นแล้วแกก็พูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ แกกลับมาที่รถ ทางด้านป้าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงแกจึงบอกว่าเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านค่อยเล่านะ แต่ลุงแกก็หันไปมองตรงที่นั่งด้านหลังตรงที่คนชื่อชัยมานั่ง ทั้งๆที่มันควรจะยังเปียกอยู่นะครับแต่กลับไม่มีร่องรอยหรือน้ำเปียกตรงเบาะเลย ลุงแกจึงรีบขับรถกลับบ้านแล้วก็มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าแกฟัง ด้านป้าที่กลัวผีอยู่แล้วก็ยิ่งตกใจเป็นอันมาก แล้วลุงแกก็ขับรถไปที่วัดป่าที่เขาเอาศพมาตั้งไว้เพราะประเพณีของหมู่บ้านนั้น ลุงแกบอกว่าถ้าคนตายโหงหรือฆ่าตัวตายเขาจะห้ามเอาศพเข้าหมู่บ้านเด็ดขาดเพราะจะทำให้มีคนตายเพิ่ม ก็เป็นความเชื่อมาแต่ไหนแต่ไรนะครับส่วนจะจริงเท็จแค่ไหนอันนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ลุงแกบอกว่าศพถูกนำไปตั้งไว้ที่ศาลาวัดป่าที่ติดกับป่าช้าคือไม่เอาเข้าบ้านเลยนะครับ ผ่านไปแค่วันเดียวก็มีการทำพิธีต่างๆแล้วก็รีบฝังเลย ไม่ได้เผาศพนะครับ ด้านป้าหลังจากที่มีการทำพิธีศพแล้วป้าก็ไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคล ข่าวการรับคนชื่อชัยมาส่งที่บ้านของลุงกับป้าก็แพร่กระจายไปไวมากในหมู่บ้าน ส่วนจุดที่ชัยผูกคอตายนั้นนะครับ ก็ได้มีการเอาพระไปทำพิธี แกบอกว่าเป็นต้นหว้าใหญ่ตีนป่าที่แกขับรถผ่านนั่นแหละครับ เพราะท้ายป่าก็เป็นที่นาของตาหมานแล้ว ส่วนเชือกที่ใช้ผูกคอตายนั้นก็ถูกตัดลงมาแล้วก็เผาคงเหลือแต่กิ่งไม้ใหญ่กิ่งที่ใช้ผูกคอที่ยังคงเป็นรอยเชือกอยู่นะครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ลุงได้เล่าให้ผมฟัง ส่วนทางด้านพิธีกรรมหรือความเชื่อนั้น ก็แล้วแต่แต่ละพื้นที่กันนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่เขามีความเชื่อแบบไหนยังไงกัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ ส่วนเรื่องที่คนชื่อชัยขึ้นรถกลับบ้านมาด้วยนั้น อันนี้ผมก็คงให้คำตอบไม่ได้ ว่าเมื่อรับเขามาบ้านแล้ว มันจะยังไงต่อ แต่ตามความเชื่อที่เชื่อกันมานะครับ ต่อให้เขาจะไปที่ไหน แต่ดวงจิตที่ฆ่าตัวตายนั้น ก็จะวนเวียนฆ่าตัวตายซ้ำๆไปอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมที่เขาได้กระทำลงไปนะครับ และเชื่อว่าวิญญาณดวงนี้ก็คงจะฆ่าตัวตายซ้ำๆในเวลาเดิมๆอยู่ทุกๆวัน อีกอย่างนะครับ เป็นการตายที่ยังไม่หมดอายุไขด้วย ก็คงจะเวียนว่ายอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นอายุไขจริงๆก็ได้ และสำหรับในตอนนี้ ผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ